สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้น่ารักทุกท่านยินดีต้อนรับนะครับผมเข้าสู่เกม Terraria Mod Forgotten Evils นั่นเองนะครับผมโอเค เดี๋ยวเมาส์กูหายโอเคเมาส์กูอยู่นี่ <laughs> เดี๋ยวนะนี่อะไรอ่ะอ๋อ โอเคเดี๋ยว part นี้เราจะไปทำอะไรดีวะ ไอ้รังผึ้งอ่ะผมเจอมาแล้วผมเจอมาหลายรังแล้วอันนี้ผมรู้แล้วว่ารังผึ้งอยู่ไหนเดี๋ยวผมค่อยมานั่งทำ arena ทีหลังไอ้ Desert ไอ้ไม่ชื่อ <laughs> ลืมแล้วDesert Phantom นะผม Desert Phantom เนี่ยผม ยังไม่สู้แล้วกันเพราะมันต้องทำ arena ใต้ดินทะเลทรายเดี๋ยวน่าจะ Frankie Spirit ปะเดี๋ยวขอบเราฆ่าไปแล้วนะครับผมใน part ที่แล้วแม่งอย่างยากเลยใน part ที่แล้วอ่ะคือแบบโคตรเหนื่อยอ่ะแบบ กูไม่เคยเจออะไรที่เหนื่อยขนาดนี้มาก่อนนะเอาจริงว่า <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลงไปที่ dungeon นั้นด้วยนะครับผมเพราะว่าใน dungeon เนี่ยมันมีตัวอะไรนะ เอ้ยเดี๋ยวไอ้นี่อ้าปากดิ ใน dungeon เนี่ยมันจะมีเขาเรียกว่าไงนะบอสนะครับผมบอสประจำ mod นั่นเองนะมันจะเป็นเอสโต dungeon นั่นเองนะผมเป็นหัวกะโหลก อันนี้เราก็มีลูกตุ้มที่ damage โคตรแรงอยู่แล้วนะครับผมเราก็มี projectile ออกมาด้วยคือผมว่ามันดีกว่าไนท์เอทอีก ตอนนี้ก็ไม่น่ามีอะไรนะก็ ไปได้เลยนะครับผม แล้วกูปักอันนี้ออกมาทำไมเนี่ยอ้าปากดิ ลืมเก็บอันนี้เลยเดี๋ยวค่อยไปนั่งไอ้นี่ทีหลัง ขอกรีดออกอ้าว อะไรเนี่ย เป็นอะไรของกูเนี่ย โอเคไปที่ dungeon กันดีกว่าท่านผู้ชม แล้วกูวางตรงนี้ทำไมอ่ะ จริงๆผมอยากเอาอาวุธสาย sentry อ่ะมาด้วยนะจริงๆปะเพราะว่าอาวุธสาย sentry เนี่ยมันก็ช่วยเราการโจมตีอ่ะแต่แบบมันจะเกะกะเราเกินไปมันจะเตรียมตัวเยอะเกินไปนะครับผม น่าจะต้องเรียกไว้ลืม <laughs> หยิบที่เรียกบอสมารอแป๊บนึงนะ เก็บพวกนี้ไปดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยว ไอ้แพลตฟอร์มกด ที่เรียกบอสกล่องไหนวะกล่องนี้เนี่ยเลย อันนี้รู้สึกว่าจะเป็นไอ้ผีหิมะแบบอัปเกรดปะผมไม่มั่นใจว่ะเหมือนจะเป็นแบบอัปเกรดนะเพราะว่า มันไม่เหมือนแบบที่เราเจออะไอ้แบบที่เราเจอมันจะเป็นตัวมันเองใช่ไหม ไอ้เรื่องผมจำไม่ได้ว่ามันเท่าไหร่ ไอ้ที่แต่ที่ผมจำได้คือไอ้ตัวที่เราใช้เรียกเมื่อ part ที่แล้วอ่ะ เรื่องมันอยู่ที่ประมาณ 40,000 เอ๊ะ 7,000 มั้ย 7,000 หรือ7ไม่น่าใช่ 70,000 เพราะว่าขนาดเดียขอบตัวยากขนาดนั้นยังเลือดอยู่ที่ 40,000 น่าจะ 7,000 น่าจะ 7,000 แล้วคือแบบ รู้สึกว่า pattern การโจมตีมันอ่ะมันไม่ต่างกันเท่าไหร่หรอกท่านผู้ชมแต่มันเปลี่ยนจากไอตัวมันเองอ่ะกลายเป็นโล่ ผมเลยว่าเหมือนแบบอัปเกรดมากกว่าเข้าใจปะ อันนี้น่าจะต้องเรียกตรงนั้นในใต้ดิน dungeon นะผมอาจจะนะผมก็ไม่แน่ใจเรียกตรงนี้ดิ โอเคเรียกไม่ได้ ก็ต้องลงไปหาที่ที่เราสามารถทำ arena ได้นะครับผม ลงไปหาแป๊บ ตรงนี้อาจจะได้เพราะว่ามันเป็นที่โล่งแบบโล่งจริงนะถ้าเราเคลียร์กำแพงที่มันอยู่กลางๆนี้ออกอะน่าจะโล่งโล่งพอที่เราจะทำ arena ได้ แต่ข้างบนมันมีให้ไปอ่ะไปทำอะไรอ่ะ อยากรู้อ่ะอยากรู้ส่วนตัวเนี่ย ได้อยู่นะ แต่ต้องตีกรอบก่อนป่ะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันป่ะ เดี๋ยวนะก็ประมาณนี้น่าจะได้ปะไม่รู้อ่ะท่านผู้ชม มันก็ไม่ใช่ครั้งแรกของผมหรอกที่ทำ arena dungeon อ่ะ แต่มันก็น่าจะได้แหละมั้ง ไม่ชัวร์ว่ะ จะทำแบบ ไอ้นี่ไปก่อนนะจะทำแบบเขาเรียกว่านะ แบบส่งไปก่อนอ่ะเราไม่รู้ไงว่ามันต้องประมาณไหนเราไม่รู้ความสามารถมันด้วย เอ้ยแม่งเกิดเลยเหรอ เอ้ย กูยังไม่อัญเชิญเนิร์ดเลยแต่เลือด 3,000 เองว่ะ แต่เลือดไม่ 3,000 เองนะ 3,000 หรือ 30,000 วะ 30,000 นี่ว่ะ โอ้โหกูใช้ของไม่ได้ ช่างเถอะไหนๆเราก็กลับมาตรงนี้นะท่านผู้ชมนี่ก็ดึกพอดีเลย เดี๋ยวขอ ว้ากูว่าแล้วกูเกือบแล้วไง มา ขออันนี้เลยก็ได้ช่างมันเถอะ เนี่ยเลือด 7,000 เองนะ แม่งตีแรงมากอ่ะเอาจริงปะ นี่ defense กู50กว่าเลยนะเนี่ย ชิบหายเอ้ย ได้ดิ ตายแน่นอนนะผมรอบนี้ โอเคอยู่นี่ใช่ไหม เฮ้ย drop Stand เหรอทำไม อะ drop Stand ด้วยเหรอวะ ทำไมตัวพวกนี้ไม่เห็น drop เลย เนี่ยไม่ drop Franken Spirit อ๋อนี่ไง drop Stand ไอ้ Granite Crab อะ Granite Crab ไม่ drop Member Fortel ก็ไม่ drop อ๋อ Franken Spirit สงสัยเป็นบอสแบบจริงๆจังๆของ mod นี้นะผมอาจจะใช่นะผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกัน เฮ้ได้ของครบปะวะ <laughs> ครบเลยนี่หว่า แบบกูสู้ตัวเดียวอะชนะตัวเดียวมึงไม่จำเป็นต้องมาสู้แล้วอะ feel ประมาณนั้นอะ ที่อะไรเนี่ย <laughs> อันนี้เฮ้ย Ranger เหรอ เอ้ากูยิงนัดเดียวแล้วกูยิงไม่ได้อีกเลยคืออะไรวะ งงไหมงง ก็ช่างหัวแม่งแล้วก็น่าจะหมดแล้วไอของ biome หิมะนะครับผม พอยังวะแป๊บนึงนะ Desert กับ biome หิมะไม่น่ามีแล้วนะ ก็น่าจะหมดแล้ว ไอตัวนี้น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของ biome หิมะแล้ว ผีหิมะเสร็จแล้วเรียบร้อยนะครับผม โอ้ย โอ้ยยังใหญ่เลยนะหน้ายังบานเลยเป็ด บูลลี่แล้วกูบูลลี่แล้วไม่เอาไม่เอาไม่ดีไม่ดีการบูลลี่เป็นสิ่งไม่ดี เก็บแป๊บแล้วก็ไออันนี้มันเป็นยามานาใช่ไหมควรเก็บไว้ตรงนี้แล้วกัน ปลาด้วย อันนี้กูตายใช่ไหมเนี่ยเออว่ะกูตายนี่ว่ะ โอเคเราไปที่ dungeon กันใหม่นะครับผมเพราะว่าผมจะทำ arena ให้ได้สักทีนะครับผม จริงผมว่าผมไปใช้ Night Edge อะแม่งตีแบบเร็วก็จริงนะแต่รู้สึกว่า damage แม่งเข้าช้ามากเลยแต่กูใช้เนี่ย ตีอย่างไว damage อย่างแรง เอาจริงๆว่าตอนนี้ถึงมันจะขึ้นว่าเราจัดการกับ Phantom Desert Phantom ไปแล้วนะผีทะเลทรายอ่ะมันขึ้นว่าเราจัดการไปแล้วก็จริงนะ แต่ผมขอพูดตรงๆแล้วผมยังไม่เคยจัดการกับแม่งเลย ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าอยู่ดีๆทำไมมันถึงติ๊กถูกให้เรานะผมก็ไม่เข้าใจนะตรงเนี้ย ติ๊กถูกให้กูเฉยเลยกูก็งงอยู่เนี่ย แต่จริงๆผมยังไม่จัดการนะผมพูดตรงๆเลย ไอ้ Desert Phantom อาจจะเป็น bug อะไรสักอย่างของ mod หรืออาจจะเป็นเพราะว่าบอสตัวนี้มันเขาเรียกว่าอะไรนะไม่มีที่ drop ตามธรรมชาตินะครับผมอาจจะเป็นแบบนั้น มันอาจจะไป drop แถวพีระมิดแต่ mod แต่ map ที่เราสร้างมามันไม่มีพีระมิด มันก็เลยติ๊กถูกมันก็เลยแบบไม่มีที่ mod ไม่มีแบบ spawn เองตามธรรมชาติไงไม่มีที่ให้มัน spawn อ่ะมันก็เลยติ๊กถูกว่าเราสามารถจัดการมันได้ประมาณนี้อาจจะเป็นแบบนั้น พีระมิดนี่ไม่ใช่ว่าทุก map จะมีนะ มัน สุ่มอ่ะมันสุ่มเลยแหละว่า map ไหนจะมี map ไหนไม่มีอ่ะ ถึงบอกเวลาเจอพีระมิดอ่ะก็สำรวจดีกว่าครับผมมันทำให้ชีวิตดีขึ้นมากเลย map ผมไม่น่ามีมันก็เลยติ๊กถูกไปแล้วว่าไม่สามารถที่จะ spawn ตามธรรมชาติได้มันก็เลยติ๊กถูกว่าเราจัดการได้ไปแล้วนะครับผม ตามจริงกูยังไม่ไปแตะแม่งเลยอะจริงมาแค่หน้าแม่งกูยังไม่เคยเจอเลย ตรงนี้มันติดอะไรวะ เฮ้ยมันเกิดเร็วจังวะ มันเกิดเร็วเกินอ่ะ เฮ้ย โอ้โหแล้วแม่งติดสถานะเอาของจากกระเป๋ามาไม่ได้อีกฮิวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้ โอ้โห กูต้องทำยังไงดีอ่ะมันให้ทำ arena ให้เสร็จโดยที่มันไม่ spawn อ่ะมัน spawn อย่างไวเลยอ่ะจริงป่ะมันแบบมันลงไปปุ๊บแม่ง spawn เลยอ่ะ ตรงนี้มีเตียงนี่หว่า เนิร์ดเข้ามาอยู่ด้วย อยู่ตรงหน้า dungeon เลยเหรอเดี๋ยวไปขุดดิ่งตรงหน้า dungeon เอาก็ได้ น่าจะเป็นทางเลือกที่ดีสุดละ เนี่ยน่าเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดละตอนนี้นะ มันอยู่ดีไม่ spawn มาผมก็ไม่รู้ว่าทำยังไงเหมือนกันนะเว้ยเอาจริงปะ ว่ายังทำ arena ไม่เสร็จอะไรก็ไม่เสร็จ ข้างล่างนี้เหรอ แม่งลึกวะเนี่ยแม่งลึกจัดอะ เฮ้ยเจอกล่องวะความโลภกูมาก่อน ถึงแล้วโอเค โอ้แม่งเยอะว่ะ ต้องขอปิดตรงนี้ว่ะท่านผู้ชม เพราะว่ามัน รู้สึกตัวรำคาญแม่งเยอะมากเลยนะ ขอปิดก่อน แล้วก็ ปิดทางขึ้นตรงนี้ด้วย เดี๋ยวพวกมันเดินขึ้นมาได้นะผม เนี่ยบ้านเราก็จะทำได้แบบสบายละ แบบนี้เลย แล้วก็ทำอีกชั้นหนึ่ง ก็เหลือแต่พ่อมดนี่แหละที่แม่งยังเข้ามาได้อะ เฮ้ย กูเพิ่งเคียงไปนะ รอบนี้ก็เหลือแค่ภาวนาไม่ให้แม่งเข้ามาเกิดนะครับผม เดี๋ยวดิ ขุดนี้ออกก่อน ตรงนี้มันแคบไปว่ะ มันเกิดมาจากไหนวะ ข้างล่างข้างบนเหรอ แล้วแม่งก็ drop ลงมาเนี่ยนะ เดี๋ยวปิดทุกทางก่อนดีกว่าวะ มันรำคาญนะเนี่ยเวลาแม่งมีมอนเข้ามาเนี่ย ปิดตรงนี้ด้วย โอเค ก็น่าจะไม่มีตัวไหนแม่งหลุดเข้ามาแล้วมั้ง ประมาณนี้ น่าจะได้นะท่านผู้ชมจริงวะ ได้ยังวะ โอเค แม่งเกิดอีกแล้ว อุ้ยแม่งแรงว่ะเฮ้ย แม่งแรงแม่งแรงแบบจริงจังเลยอ่ะ โอ้โหกูติดสถานะเนี่ยโคตรเกลียดเลยว่ะสถานะแบบหยิบของในกระเป๋าไม่ได้อ่ะ โอ้โหโคตรน่าเกลียดอ่ะสถานะเนี่ย โอ้โหกูตายเหย น่าเกลียดอ่ะ ว่าเราไม่สามารถทำแคบๆได้ต้องทำกว้างกว่านี้ท่านผู้ชม อาจจะต้องทำกว้างกว่านี้นะครับผมเพราะว่าอย่างที่เห็นเลยทำแคบแล้วมันยังไงไม่รู้มันตายเร็วมากเลย ก็ต้องใช้เวลานะครับผมมัน น่าเกลียดอ่ะน่าเกลียดน่าเกลียดจัดเลยอ่ะ <laughs> ร้องกูร้องเลย นี่อะไรอ่ะมาจากไหนอีกอ่ะ ปิดตรงนี้ก่อนแป๊บใช่ไหม ทำเป็นทางลงจากตรงนี้แทนน่าจะดีกว่า ต้องทำกว้างกว่านี้ว่าข้างบนเนี่ยรู้สึกว่ามันแคบไป ว่ามันเกิดบ่อยจังวะเป็นชี้ตั้งหนาเนี่ยไอ้กูไม่ไหวแล้วนะ มาหยิบ กูจะไม่ไหวกับมึงแล้วนะ โอ้ กูไม่ไหวกับมึงแล้วนะ โอ้กูหลุดเลยตอนนี้กูหลุดเลยตอนเนี้ย <laughs> อันนี้หัวอุ่นเลย <sighs> อ่ะจริงปะกูลงไปทำอารีนากูต้องเจอไอ้บอสแม่งสปอนตลอดอ่ะกูคงแบบหงุดหงิดมากเลยนะแบบ ยังไม่ทันได้เปิดบล็อกต่ออะไรอย่างงี้เลยไอ้เหี้ยแม่งเกิดแล้วอีก <sighs> ใจเย็นนะครับผมใจเย็นใจเย็นไว้ก่อนใจเย็นไว้ก่อน โอเคใจเย็นนะครับผมวันนี้ผมต้องใจเย็นก่อนนึง อย่าเพิ่งหัวอุ่นอย่าเพิ่งหัวอุ่น เฮ้ยไม่ไหวมึงแล้วเนี่ย เป็นหนาวะ โอ้โหไอ้สัสนี่ เออกูตายไปเออกูยอมไปสักแน่จริงมึงเกิดมาไอ้เชี่ยมึงแน่จริงมึงเกิดมากูให้มึงเกิดมาเลย มากูทำอะไรหน้าให้เสร็จอะวันเนี้ยกูบอกเลยไม่ไหวละเกิดมาแน่จริงมึงเกิดมา มึงเกิดมาดิ แม่งไม่แน่ว่ะแม่งเอ้ยเอาตัวนี้มาแม่งไม่เกิดเลยท่านผู้ชมแม่งโคตรไม่แน่เลยอ่ะแบบ โอ้ผิดหวังเลยอ่ะ ไอ้จริงมึงเกิดมาเด้ กูรออยู่นะเนี่ยเออไอ้เหี้ยมึงเกิดมา มึงเกิดมา มึงเกิดมามึงไม่ได้กำเนิดหรอกไอ้ โอเค <laughs> ได้อะไรมาวะ <laughs> งั้นก่อนทำให้เสร็จกันแล้วกันนะครับท่านผู้ชมมันจะได้ไม่ spawn อีกมันอาจจะไม่ spawn แล้วก็ได้นะไม่ spawn จนผมรำคาญอ่ะทำ arena ไม่เสร็จสักทีอ่ะ <laughs> ก็ มันคือ โคเซนบาร์คอสบาร์คอสบาร์มันคืออะไรวะ ทำอะไรได้ อาวุธใส่ summon อุ้ย51 summon เลยเหรอ ใช้5อันแล้วใช้เขาเรียกว่านะเตาเผาปีศาจ แล้วก็สมุดเวทนะครับผม Magic Damage เราไม่ได้ใช้อยู่แล้ว Magic Damage นี่ Knockback 33.5 เลยเหรอ speed ก็80เลย อู้ Cyber Gun ว่ะ <laughs> อยากลองใช้เลยสิไป <laughs> อยากลองใช้เลยชิบหาย12 damage นะครับผม12 damage Ranger Active Fast Speed น่าจะเป็นแบบ feel แบบน่าจะเร็วพอๆกับ อะไรนะ minigun มา machine gun มา knockback 11เนี่ยผมว่าน่าอันนี้น่าจะดีนะไออาวุธสาย ranger เนี่ยกับสาย summon เนี่ยสองตัวเนี่ยผมว่าน่าจะดี อันนี้ไม่ต้องสงสัยนะทำไมผมเอาตัวนี้มานะผมก็ดูโลงศพดิ <laughs> กูทำอะไรหน้าไม่เสร็จสักทีอันนี้ผมขุดไปบ้างแล้วนะ อันนี้คือขนาดผมขุดไปบ้างแล้วนะคือแบบ มึงก็มาขยันมาชิบหายเลยเป็ด กูก็ทำอะไรหน้าไม่เสร็จสักที ก็เลยหัวร้อนนะครับผมก็เลยจัดแม่งซะหน่อยเลยประมาณนั้นแล้วผมก็ใช้ตัวนี้ทำ arena ต่อไปเลยเผื่อ วันหน้าผมจะมาเล่นนะครับผมเผื่อวันหน้าผมจะมาแก้มือโดยใช้ตัวที่ผมเล่นอยู่ปัจจุบันนี้นั่นเองนะ โอเคขุดตรงนี้เลยขุดออกเลย เนี่ยไอ้ตัวนี้จริงๆใช้เอาตัวนี้มาทำ arena ผมว่าน่าจะไวกว่าเนี่ยเพราะว่าแม่งขุดเร็วมากเลย ไม่ผมว่าน่าจะไวกว่าแม่งขุดเร็วชิบหายเลย แล้วแถมมีเทราพิสมาช่วยกันไม่ให้พวกมอนเดินเข้ามาด้วย เนี่ย คือ arena เนี่ยผมจะทำใหญ่ๆเอาไว้ก่อนแล้วกันนะไอตัวนั้นน่าจะไม่ spawn ละมันน่าจะเข็ดแล้วโดนกูใช้ตัวนี้ฆ่าไปก็น่าจะเข็ดแล้วมันน่าจะไม่มาแล้ว ก็ช่างหัวมัน ก็ประมาณนี้นะครับผม arena เดี๋ยวผมจะทำเป็นห้อง nurse ด้วยนะครับผม ปิดไว้โอเค ห้อง nurse เนี่ยผมก็จะ ใช้พื้นที่ตรงนี้แหละในการทำนะผมใช้ไม้ไป น่าจะแค่นี้น่าจะพอไม่น่าพอแล้วไอ้เหี้ย น่าจะพอนะผมประมาณนี้ โอเคไอ้ตัวนั้นผมไม่ถือว่าผมฆ่าได้นะอันนั้นผมถือแค่ว่ามันทำผมหัวร้อนเฉยๆผมก็เลย จัดแม่งก่อนเลยนะ <laughs> มันทำแม่งแค่ทำให้ผมหัวร้อนเฉยๆนะผมเพราะผมทำอะไรหน้าไม่เป็นสุขเลยเพราะแม่งเลยกูตัวเดียวเลย <laughs> ก็เลยหัวร้อนจัดแม่งซะหน่อยนะผมก็ ไม่ถือว่าผมจัดการได้นะผมถึงมันจะติ๊กว่าผมจัดการได้ก็เหอะเนี่ยถึงผมจะติ๊กว่าผมฆ่ามันแล้วก็เหอะผมก็จะไม่ถือว่ามันผมจัดการได้แล้วกัน รู้สึกชีวิตดีขึ้นเยอะเลยทำอะไรหน้าโคตรเป็นสุขเลย <laughs> ไม่รู้มันเกิดเพราะอะไรนะผมมัน spawn เพราะอะไรไม่รู้อาจจะเป็นเพราะไอ้นี่ก็ได้นะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะในเนี่ยไอ้ เนี่ยสถานะเนี่ยสถานะไฟ water อ่ะอาจจะเป็นเพราะแบบนั้นก็ได้นะผมก็ไม่รู้เหมือนกันแต่อาจจะใช่แหละใช่แน่นอนอยู่แล้วแหละไม่ต้องอ่านหรอก โอเคก็ประมาณนี้ นี่คือ arena ใน dungeon นะครับผม อะไรเยอะแยะมากมายหมดเลยเนี่ย ทำไมกูกด <laughs> กูกด2ทีติดวะ โอเคก็น่าจะประมาณนี้แค่นั้นเองนะผมก็กูแค่จะทำอะไรหน้าแค่เนี้ยมึงจะเกิดหนาวะก็ประมาณนี้ โอเคก็ประมาณนี้ขอจบไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเนอะไม่ไหวละกูหัวร้อนเต็มที่เลยวันนี้ อย่างน้อยเราก็จัดการบอสได้แล้วตัวหนึ่งนะผมที่แน่ๆคือผีน้ำแข็งนั่นเองนะเดี๋ยวผี dungeon แล้วค่อยว่ากันเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม เอ้ยเดี๋ยวนะกูไปทำอะไรต่อวะโอเคกูน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งก็น่าจะมานี่แหละ งั้นก็เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายครับบ๊ายบาย